ที่แรกเลยที่กิ๊ฟจะพามารีวิวคือน้ำตกเอราวัณ น้ำตกเอราวัณเป็นน้ำตกที่ใหญ่และสวยมาก บนฝั่งแม่น้ำแควใหญ่ที่ตั้งอยู่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี แบ่งออกเป็นชั้นๆได้เจ็ดชั้น แต่ละชั้นมีความสวยงามร่มรื่นไปด้วยไม้พันธุ์นานาพันธุ์ หลังจากชมน้ำตกแล้ว กิ๊ฟขอแวะเล่นเกมกับบรรยากาศชิลๆ และยังได้ค่าเดินทางของวันนี้แบบฟรีๆอีกด้วย มาถึงกาญจนบุรี หนึ่งในจุดท่องเที่ยวที่เรานึกถึงเป็นอันดับต้นๆ คงหนีไม่พ้นก็คือสะพานแม่น้ำแคว ทางรถไฟที่ทอดตัวยาวข้ามแม่น้ำประมาณ สามร้อย เมตร เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของเมืองกาญเลยทีเดียว อีกทั้งยังเป็นรถไฟสายประวัติศาสตร์ของโลกในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วย ต่อจากสะพานข้ามแม่น้ำแควก็ต่อด้วยทางรถไฟสายมรณะทางรถไฟสายมรณะสายนี้สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยใช้แรงงานเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรและกรรมกรชาวเอเชียที่กองทัพญี่ปุ่นเกณฑ์มาสร้างเพื่อใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ผ่านประเทศพม่า ปัจจุบันนี้เป็นเส้นทางรถไฟสายมรณะ เนื่องจากบนทางรถไฟสายมรณะไม่มีคลื่น กิ๊บก็เลยกลับมาเปิดแอร์เย็นๆ เล่นเกมต่อในรถค่ะ ไปที่ไหนก็เล่นได้จริงๆนะเนี่ย น้ำตกไทรโยคน้อย หรืออีกชื่อเรียกหนึ่ง น้ำตกเขาพัง ซึ่งเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงมาช้านาน เหตุที่ได้ชื่อว่าน้ำตกเขาพัง เพราะเกิดบนหน้าผาหินปูน ที่พังทลายลงมาจนเกิดโขดหินปูนลดหลั่นกันอยู่ตรงบริเวณเชิงเขา เป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองกาญเพียง หกสิบ กิโลเมตร ตั้งอยู่บนถนนสายหลักซึ่งค่อนข้างเดินทางสะดวกค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศและเสียงน้ำตกแบบนี้ กิ๊บก็อดไม่ได้ที่จะควักโทรศัพท์ออกมาเล่นเกมจาก สองสองสี่ FGBet ค่ะ มาถึงสะพานมอญ ตัวประสานสองฝั่งที่เห็นเป็นรูปธรรมและจับต้องได้ถึงมนต์เสน่ห์ เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยสะพานมอญยังเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิว พร้อมสัมผัสวิถีชาวบ้านกลางสายหมอก แม้แต่อยู่บนสะพานเราก็สามารถหยุดพักเล่นเกมสักตาก็เพลินได้ไปอีกแบบค่ะ ล่องเรือชมวัดใต้น้ำ เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ประจำเมืองสังขละบุรี วัดเก่าทั้งสามประกอบด้วย วัดวิเวกการาม วัดสมเด็จ วัดศรีสุวรรณ อันเป็นตัวแทนสามวัดสามเชื้อชาติ ราคานำเที่ยวชมวัดกลางน้ำ ล่องเรือชมหนึ่งวัดราคา สามร้อย บาท ไม่เกินหกคน ล่องเรือชมสามวัดราคา สามร้อย บาท ไม่เกินหกคนเช่นกัน หาคนหารค่าเรือก็ได้นะคะ